สรุปผลการฝึกปฏิบัติการบริหารการศึกษา และการฝึกปฏิบัติการบริหารหน่วยงานทางการศึกษา โดยข้าพเจ้าว่าที่ร้อยตรีหญิงปฐมาพรศรีสุระ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแดงเหล่ายอด นักศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต ทำการฝึกปฏิบัติงานการบริหารการศึกษา ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ภายใต้การนิเทศของอาจารย์ดอกเตอร์พิมลวิเศษสัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง มีนายสุเทพสอนบุญทองเป็นผู้อำนวยการ และมีรองผู้อำนวยการจำนวนสี่ท่าน ได้แก่ ดอกเตอร์พีรพันธ์ทองศูนย์ นายชานุวัฒน์สอนเพชร นางสาวทัศยาหลาอุดม และนางปุณิกาธรรมนูญ โดยโครงสร้างการบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ประกอบไปด้วย สิบ กลุ่มงาน ซึ่งทั้ง สิบ กลุ่มงานจะดำเนินการบริหารการศึกษา ดูแลโรงเรียนที่อยู่ภายใต้สังกัดให้ดำเนินงานภายใต้นโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นไปด้วยความราบรื่น และถูกต้องตามหลักการบริหารราชการ โดยข้าพเจ้าได้เข้าไปฝึกปฏิบัติงานการบริหารการศึกษา ตามมาตรฐานหลักสูตรที่ครุสภากำหนดเป็นไปตามตารางการฝึกประสบการณ์ ซึ่งกิจกรรมในแต่ละวันประกอบไปด้วยการเรียนรู้งานจากกลุ่มงานต่างๆ ดังนี้ กลุ่มงานอำนวยการ โดยสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้จากงาน ได้แก่ งานสารบรรณสำนักงานเขต การรับส่ง จัดทำ จัดเก็บ ยืม ทำลายหนังสือราชการ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการนำความรู้ที่ได้รับมาบริหารระบบสารบรรณและงานธุรการในโรงเรียน ให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้องตามระเบียบราชการ กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ สิ่งที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้จากงาน คือการดำเนินการเกี่ยวกับงานการบริหารการเงิน งานบริหารการบัญชี งานบริหารงานพัสดุ งานบริหารสินทรัพย์ และให้คำปรึกษาสถานศึกษาเกี่ยวกับการดำเนินงานบริหารการเงิน ซึ่งสามารถนำไปใช้โดยการนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบริหารการเงินของสถานศึกษา จัดทำเอกสารการเงินพัสดุ ทะเบียนคุมทรัพย์สิน การจัดซื้อจัดจ้างให้ถูกต้องตามระเบียบเป็นปัจจุบัน และสามารถตรวจสอบได้ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล ซึ่งสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้จากงาน ได้แก่ การวางแผนอัตรากำลังและกำหนดตำแหน่ง วิเคราะห์และจัดทำข้อมูลเกี่ยวกับการสรรหาบรรจุและแต่งตั้งย้าย โอน และการลาออกจากราชการของข้าราชการครู จัดทำข้อมูลเพื่อดำเนินงานวินัย อุทธรณ์ ร้องทุกข์และการดำเนินคดีต่างๆของรัฐ ข้าพเจ้าได้นำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบริหารงานบุคคลภายในสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการพัฒนาวิชาชีพ กลุ่มงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าได้เรียนรู้การดำเนินงานฝึกอบรมการพัฒนาก่อนแต่งตั้ง การดำเนินฝึกอบรม พัฒนาเพื่อเพิ่มศักยภาพการปฏิบัติงาน และพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณ ดำเนินการเกี่ยวกับการลาศึกษาต่อ ฝึกอบรม หรือปฏิบัติการวิจัยภายในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งข้าพเจ้าสามารถนำไปใช้โดยการนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากร สนับสนุนให้มีการทำวิจัยเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากร กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการศึกษา ข้าพเจ้าได้เรียนรู้การประสานงานส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน การวัดและประเมินผลการศึกษา การส่งเสริมมาตรฐานการศึกษาและประกันคุณภาพการศึกษา สามารถนำความรู้ไปใช้ในการบริหารงานบุคคลภายในสถานศึกษา มอบหมายหน้าที่การปฏิบัติของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาได้อย่างเป็นระบบ กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร สิ่งที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้คือการศึกษาวิเคราะห์ดำเนินการการจัดการศึกษาทางไกล ศึกษาวิเคราะห์ วิจัย พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการบริหารและการจัดการศึกษา และได้นำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการพัฒนาระบบงานสารสนเทศ การปฏิบัติงานระบบคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ ภายในสถานศึกษา กลุ่มนโยบายและแผน สิ่งที่ได้เรียนรู้คือการจัดทำนโยบายและแผนพัฒนาการศึกษา วิเคราะห์การจัดตั้งงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไปของสถานศึกษา และรายงานผลการใช้งบประมาณ และผลการปฏิบัติตามนโยบายและแผน ซึ่งข้าพเจ้าได้นำความรู้ไปใช้ดังนี้ ส่งเสริมให้ครูหัวหน้างานแผนและงบประมาณ เข้ารับการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีทักษะในการจัดทำแผนและงบประมาณในการพัฒนาการศึกษา เพื่อใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุดและถูกต้องตามระเบียบราชการ กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สิ่งที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้จากงาน คือการสนับสนุนและส่งเสริมให้สถานศึกษามีประสิทธิภาพ ส่งเสริมกิจการพิเศษตลอดจนการดำเนินงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง และได้นำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการพัฒนาส่งเสริมคุณภาพด้านการจัดการศึกษา ในส่วนของกิจการนักเรียน และอำนวยความสะดวกแก่ครูผู้สอนในทุกด้าน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน กลุ่มหน่วยการตรวจสอบภายใน สิ่งที่ได้เรียนรู้จากงาน คือการดำเนินงานเกี่ยวกับงานตรวจสอบการเงินการบัญชี และตรวจสอบระบบการดูแลทรัพย์สิน การตรวจสอบการดำเนินงานหรือกระบวนการปฏิบัติงาน เปรียบเทียบกับผลผลิตและเป้าหมายที่กำหนด ซึ่งสามารถนำมาใช้ในการจัดทำทะเบียนคุมเงินและงบประมาณ เอกสารการเงินการบัญชีให้เป็นปัจจุบัน จัดทำการบันทึก และรายงานเงินคงเหลือประจำวัน กลุ่มกฎหมายและคดี สิ่งที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้คือการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาการมีวินัยและรักษาวินัย สืบสวนเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียน การดำเนินการทางวินัย การตรวจสอบพิจารณาวินัย การลงโทษ และการรายงาน ดำเนินการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และประพฤติมิชอบ ซึ่งข้าพเจ้าได้นำความรู้ไปใช้ในการรักษาวินัยประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา สร้างความตระหนักให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้ารับการพัฒนาตนเอง ด้านคุณธรรมจริยธรรม และการรักษาวินัย ขอบคุณค่ะ